พบเจอ
เก็บเก็บแม่แม่แม่
โมเมนต์การพบเจอที่ระทึกใจที่สุดคงหนีไม่พ้นเคสนี้ค่ะ พี่มีนาตามหาแม่ วันนี้อีเต้ยจันจะพาทุกคนไปย้อนชมเรื่องราว ปาฏิหาริย์ในความทรงจำของเคสนี้ เมื่อ 5 ปีที่แล้วกันค่ะ พี่มีนา หญิงที่เติบโตมากับลุงแท้ๆ ที่เป็นพี่ชายของพ่อและป้าสะใภ้ที่รักและเลี้ยงดูเธอไม่ต่างจากพ่อแม่แท้ๆ เธอขอให้ช่วยตามหาแม่ให้ค่ะ เธอบอกแม่ชื่อมาริยะ ไม่ทราบนามสกุล นับตั้งแต่ที่รู้ว่าเธอไม่ใช่ลูกแท้ๆของพ่อแม่ เธอก็อยากเจอแม่แท้ๆมาตลอด เคยมีรูปถ่ายของแม่เพียงใบเดียว แต่เธอกลับทำหาย และเคยเขียนจดหมายไปหา แต่จดหมายฉบับนั้นดันถูกตีกลับมา เธอจึงหมดหนทางในการตามหาต่อ เรื่องราวจากแม่บุญธรรมทำให้เธอเข้าใจการจากไปของแม่ดี คือเพราะพ่อมีผู้หญิงคนอื่น และไม่ยอมให้ลูกไปอยู่กับแม่ แม่มาริยะจึงยอมรับความเจ็บกับบ้านเกิดที่จังหวัดตราดค่ะ หากแต่ว่าหลังจากนั้นไม่นาน พ่อของพี่มีนาก็เสียชีวิต เธอจึงได้อยู่ในความดูแลของลุงกับป้าแบบ 100% อีเต้ยจันสืบค้นเบาะแสเดียวคือ ชื่อของแม่ และข้อมูลปรากฏชื่อมาริยะ จิกากร เพียงคนเดียวในประเทศไทยที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ ทีมงานสืบเสาะจากเบาะแสหลายขั้น ทั้งข้อมูลจากเทศบาล และเจ้าของที่พัก ที่แม่เคยอาศัยอยู่จนเราได้เบอร์ติดต่อแม่มาริยะมาค่ะ
ใช่ลูกสาวแม่เอง
แม่หนูขอไปเข้าไปคุยกับคุณแม่ก่อนได้ไหม
และแล้วเราก็ได้คุยกับแม่มาริยะตัวเป็นๆค่ะ
คิดถึงลูกสาวไหม
น้า ถึง มีนาอุ้มบุญเลิศ แม่ตกไว้
จดและเก็บเอาไว้อย่างดี ถ้าไม่เรียกว่าคิดถึง ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรแล้วล่ะค่ะ ความคิดถึงของสองแม่ลูก พร้อมเดินทางมาเจอกันแล้ว และนี่คือโมเมนต์การพบหน้าที่ซึ้งและลุ้นระทึกไปพร้อมๆกันค่ะแม่มาริยะมีโรคประจำตัวคือโรคหอบค่ะ ตอนเจอลูกแม่ตื่นเต้นจนหายใจไม่ทัน และเป็นลมล้มพับ ต้องพยาบาลกันยกใหญ่ ไม่นานสถานการณ์ก็ดีขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี ยังคงตราตรึงในความทรงจำของอีเต้ยอีจันเสมอ รับชมโมเมนต์แบบเต็มอิ่มได้แล้ว กับเคสพี่มีนาตามหาแม่มาริยะ ทาง YouTube และเพจอีเต้ยอีจันนะคะ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้